โอ้ยร้อนกี่โมงอะ บ่ายสองยี่สิบห้าโหแดดโคตรร้อน เอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย เสื้อการ์ด โอ้อากาศร้อนขนาดนี้ยังให้ใส่เสื้อการ์ดอีก สวัสดีครับผมอาร์ต Chalor Rider ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเสื้อการ์ดครับผม อ่าวันนี้อากาศร้อนๆระอุเลยนะครับผมแดดจัดๆเลยบ่ายสองโมงครึ่ง มันมีเสื้อการ์ดประเภทนี้ครับที่เขาเรียกว่าเสื้อการ์ด airflow airflow ก็คือมองเห็นผ้าเนี่ย มันจะเป็นพรุนๆอย่างนี้ เขาบอกว่าใส่ขับขี่แล้วมันเย็น อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันเย็นไหม อ่าสำหรับวิธีการทดสอบนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ครับผมแปะไว้ตรงนี้ แล้วมันจะมีหางออกมาอย่างนี้เป็น probe ตัววัดอุณหภูมิจะอยู่ตรงปลายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเทปนี่แปะ แปะแล้วก็ สอดเข้าไปใต้ร่มผ้านะครับผมแปะเข้าไปแถวแถวหน้าอกของผมนะครับแล้ววัดดูโอ้โดยจะใช้การวัดสองแบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ติดรถทิ้งไว้จำลองว่ารถติดนะครับผมอ่าแล้วเราดูว่าตอนที่ใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ย นั่งเฉยๆอุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะแล้วเราก็ลองขับขี่ไปความเร็วสักเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วมาดูว่าตอนที่เราขับขี่เนี่ยตอนที่มีลมตีตัวเนี่ย อุณหภูมิมันได้เท่าไหร่อ่ะแล้วก็ ลองอีกรอบด้วยการใส่เสื้อการ์ด airflow ตัวนี้ครับ ทั้งนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ทั้ง ขับรถไปด้วย แล้วมาดูกันเลยว่าตัวไหนร้อนกว่ากันขนาดไหนครับ โอเคครับผมทดลองรอบแรกนะครับจะเป็นเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดคอกลมแขนสั้น ต่อเทอร์โมมิเตอร์เข้ามาบริเวณ หน้าอกข้างขวานี่นะครับผมใต้เสื้อนะครับผม ใส่กางเกงบูทถุงมือแล้วก็หมวกกันน็อกปิดชิลไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยโดยการติดเครื่องทิ้งไว้ด้วยอ่ะติดเครื่องเลย นั่งอยู่ประมาณห้านาทีแล้วกันครับจนกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะนิ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูกันว่า เสื้อยืดนะครับกลางแดดร้อนๆเลยอุณหภูมิเท่าไหร่ครับผมโอเครอ
A few minutes later.
โอเคครับอุณหภูมินิ่งแล้วนะครับผม เสื้อยืดนะครับผมจอดดูกลางแดดเฉยๆนะครับผมอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ นะครับผม สามสิบห้าจุดสี่ นะครับ อ่ะต่อไป เสื้อยืด แบบขับขี่นะครับผม แบบขับขี่เดี๋ยวเราจะขี่ด้วยความเร็วประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แล้วกันครับ แล้วดูว่าอุณหภูมิมันจะไปนิ่งที่กี่องศานะครับผม <laughs> ร้อนมากเลย โอเคครับความเร็วตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมอุณหภูมิค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเย็นดีครับผม สามสิบสามแล้วนะครับ สามสิบสองจุดเก้า นะครับเหงื่อตอนนี้แห้งหมดแล้ว สรุปเลยนะครับผมเสื้อยืดคอกลมนะครับขณะขับขี่นะครับผม ได้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด องศานะครับ สามสิบสองจุดแปด องศา อ่าเดี๋ยวจดก่อน สามสิบสองจุดแปด องศาครับผม อ่า ต่างกันประมาณสององศานะครับ โอเคครับสำหรับรอบสองนี้นะครับ เป็นการทดสอบแบบใส่เสื้อการ์ดนะครับผมเสื้อการ์ด airflow ติดกระดุมติดซิปแบ็คครบทุกจุดนะครับผมแน่นหนา เหมือนเดิมครับติดเครื่องทิ้งไว้นั่งห้านาทีนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้อุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับผมอ้าวไปกันเลย
A few minutes later.
โอเคครับอุณหภูมินิ่งแล้วนะครับเด้งขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า ครับผม สามสิบห้าจุดห้า เทียบกับใส่เสื้อคอกลมนะครับผม สามสิบแทบจะเท่ากันเลยนะครับผมต่างกันจุดหนึ่งองศาเท่านั้นเอง แทบจะไม่มีความต่างกับการใส่เสื้อยืดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปลองขับขี่กันครับว่าเสื้อการ์ดเนี่ยตอนขับขี่จะได้ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใส่เสื้อการ์ด อุณหภูมิลดลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับผมรู้สึกเย็นฉ่ำมากเลยครับเหมือนกับลมมันทะลุเสื้อไปเลยนะครับผมทะลุเสื้อแล้วไปโดนเหงื่อทำให้มันเย็นมากเลย สามสิบสองจุดสาม นะครับผม ยังลงอยู่นะครับ โอเคครับผมเสื้อการ์ด airflow ขณะขับขี่นะครับ สรุปอุณหภูมินะครับผมอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง องศานะครับผม อ่า สามสิบสองจุดหนึ่ง องศาครับ สรุปผลนะครับผมดูดิ ทั้งตอนวิ่งแล้วก็ตอนจอดเนี่ย มันบวกลบต่างกันไม่ไม่เกินหนึ่งองศาเลย โดยที่ตอนจอดเนี่ยเสื้อการ์ดจะร้อนกว่าแค่จุดหนึ่งแค่นั้นเองคือแทบจะเท่ากันเลย แล้วตอนวิ่งเนี่ยเสื้อการ์ดจะเย็นกว่าหน่อยด้วยซ้ำครับผมจะเย็นกว่าประมาณจุดเจ็ดองศาครับผม ก็สรุปก็คือเสื้อการ์ดเนี่ย ใครว่ากลัวว่าใส่แล้วจะร้อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมมันเย็น เรียกว่าเรียกได้ว่าเท่ากับเสื้อยืดคอกลมเลยทีเดียว แล้วก็ยังกันแดดด้วยแล้วก็ เพิ่มความปลอดภัยกว่าเสื้อยืดเยอะเลยครับผม อ่า โอเคถือว่าถือว่าผ่านมากเลยถือว่าผ่านมากเลยครับดีมากเลยครับเย็นฉ่ำเลยตอนตอนขับขี่นะครับผม ซื้อมาใช้กันเลยครับมันเย็นอย่างนี้ได้ไงผมคิดว่านะ ผมคิดว่ามันเหมือนกับมันเหมือนกับพวกชนเผ่าที่อยู่ในทะเลทรายครับลองนึกภาพที่เขาอยู่กลางทะเลทรายร้อนๆนะมีมีแต่แดดมีแต่ทรายนะเขาก็ยังเอาผ้ามาคลุมตัวกันเขาไม่ได้ไม่ได้ถอดเสื้อหรือไม่ได้ใส่เสื้อกล้ามนะครับเขาก็ยังเอาผ้าหนาๆมาคลุมตัว มันเหมือนกับร่างกายคนเราอ่ะจะใช้เหงื่อในการระบายความร้อน ถ้าเราเอาผ้าคลุมไว้เนี่ยมันทำให้เหงื่อมันไม่ไม่ระเหยไปหมด ตอนขับขี่เนี่ยลมมันพัดทะลุเสื้อเข้าไปแล้วก็ไประเหยเหงื่อออกมาครับผมมันก็ทำให้มีความเย็นขึ้นมาได้ โอเคเลยครับดีมากเลยค่อนข้างเหนือความคาดหมายนะครับ ผมนึกว่าตอนจอดเนี่ย มันจะร้อนกว่าเยอะไปไปมาเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยครับผมโอเควันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนครับร้อนมากเลยเหงื่อท่วมไม่ไหวละเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านไปอาบน้ำเลยนะครับผม ใส่เสื้อการ์ดนะครับขับขี่ปลอดภัยโอเคครับสวัสดีครับ